ซวยไปอีกคน คือนั่งเก้าอี้ครับแล้วเผลอติดลุกขึ้นไม่ได้เลยต้องให้เพื่อนผู้ชายเนี่ยครับขยับมาช่วยสักทีไอ้ตัวผู้ชายก็แบบไหนขอดูหน่อยสิมันติดตรงไหนแล้วนี่ขอดูสักแป๊บเก้าอี้มันช่างแสบครับรัดเข้าไปได้ไงคือเรื่องราวเป็นอย่างนี้ครับมีหญิงสาวคนนึงเนี่ยเขากำลังจะไปนอนแคมป์เธอก็ได้จัดเซตนอนนะครับแบบสุดแจ่มจังหวะที่กำลังเตรียมอุปกรณ์แคมป์นะครับเพื่อนมันเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาเธอก็เลยได้หันไปเสวนาครับกับเพื่อนสักนิดโดยที่ลืมคิดนะครับว่าตรวจอีกนิดเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแต่ด้วยความที่เพื่อนมันเนี่ยครับไม่ค่อยอยากจะคอยมันก็เลยให้หญิงสาวตัวน้อยเนี่ยครับแต่งตัวเดินทางจนเวลาล่วงผ่านครับเธอเนี่ยก็ได้แต่งตัวเรียบร้อยก็เลยได้มานั่งคอยครับเก้าอี้ตัวนี้จังหวะที่ก้มไปนั่งนั้นนะครับมันก็ดังแควกไปหนึ่งทีเธอก็รู้ตัวเลยครับทีนี้ลุกขึ้นไม่ได้เลยต้องร้องโวยวายครับเพื่อขอความช่วยเหลือผู้ชายก็เลยได้เดินออกมาครับเดินออกมาเพื่อจะโวยวายทำไมล่ะอีกเกลือฉันก็แต่งตัวเสร็จแล้วผู้หญิงก็เลยบอกคือไม่ใช่อย่างนั้นเก้าอี้มันกินตูดฉันก็เลยออกไม่ได้ที่ฉันต้องโวยวายเนี่ยก็ต้องเรียกแกมาช่วยฉันไงเอาฉันออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ผู้ชายก็บอกโอเคเลยครับทันทีไปทำอีท่าไหนเดี๋ยวนี้ถึงได้ลุกไม่ขึ้นตัวผู้หญิงก็ได้นั่งอ้ำอึ้งนะครับเพราะว่าไม่กล้าพูดจะบอกว่าตัวเองตัวใหญ่นั่งไปแล้วเก้าอี้ขาดก็คงไม่ได้พูดได้แค่ให้ผู้ชายเนี่ยครับมาขอความช่วยเหลือผู้ชายก็เลยบอกโถเอ้ยติดยังไงล่ะอีเกลือจะขอความช่วยเหลือเนี่ยนะก็พูดดีๆเอ๊ะใต้ที่อยู่ตรงนี้มันติดอะไรก็เลยช่วยไปครับเอาแฉลงมางัดจนเธอปลอดภัยครับแค่นั้นคือจบเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าหากติดเก้าอี้นะครับต้องตะโกนเรียกไม่งั้นคนจะไม่รู้นะครับแล้วปล่อยผ่าน